สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ได้แก่ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวธาตุไฟนะ ใครนะคะที่จะติดต่อมาหาคุณใน 72 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าใน 3 วันนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟกันก่อนเลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้พลังงานตรงกับเรื่องราวของตัวเองเพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะคะ ก็สามารถรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่ The Hangman นะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Strength นะคะ มันมองว่าชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ คุณเหมือนอยากหยุดนิ่งหยุดพักกับอะไรบางอย่างเนาะ เหมือนมีการหยุดชะลอนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรืออะไรหลายอย่างนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาด้วย เหมือนกับกำลังรอนะคะ จังหวะอะไรบางอย่าง รอการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าในชีวิตคุณช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Strength ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าชาวธาตุไฟน่าจะกำลังมีเรื่องราวต่างๆ ที่ต้องพยายามจัดการเนาะ หรือว่า manage ให้อยู่นะคะ คือน่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ต้องคิดต้องทำเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ก็มองว่าศักยภาพของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้สามารถที่จะเอาอยู่ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่เขาจะติดต่อมาหาคุณใน 72 ชั่วโมงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ 9 เหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่ King of Wands นะคะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่คนคนนี้นะ เขาจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายก็ได้นะคะ หรือว่าคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่เวลาตัดสินใจหรือทำอะไรนะคะ จะใช้เหตุผลเป็นหลักเลย ไม่ค่อยใช้เรื่องของอารมณ์มาเกี่ยวข้องนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ เห็นถึงในเรื่องของความมั่นคงของการงาน การเงินนะคะ รู้สึกว่าเขาก็แฮปปี้นะ จะมีความรักหรือไม่มีความรักก็ได้นะคะ รวมถึงเห็น King of Wands ด้วย มองว่าคนคนนี้ค่อนข้างทุ่มเทมากๆ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ น่าจะมีหน้าที่การงานที่มีความมั่นคง แล้วก็เหมือนมีการประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการงาน แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ดูลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมหน่อยนะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า The Chariot ค่ะ มีไพ่ The Fool นะคะ มันมองว่าลักษณะของคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะมีการเดินทางเยอะ ทำอาชีพอิสระหรืออะไรก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่ามันมีการที่ไม่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยันตั้งใจกับการทำงานมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะลักษณะนิสัยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ยอมคนหรือว่าแบบมีลักษณะเป็นแบบคล้ายๆเป็นคนที่ใจร้อนหรือว่ามีความแบบเรียกว่าอยากเคลียร์ให้มันจบเร็วๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมนะคะ มีไพ่5ถ้วยนะคะ มีไพ่ Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ แล้วก็3ถ้วยนะคะ หลายคนในที่นี้นะ เราว่าน่าจะมีการแบบ connect กันจากกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันผ่านทางการออกไปปาร์ตี้ ออกไปงานเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ ว่าการออกไปพบปะเพื่อนฝูงอะนะคะ แล้วก็มองว่าคนคนนี้เขาเหมือนคนที่อาจจะมีปมหรือว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเคยทำผิดพลาดมาในอดีตอะค่ะ หรือว่าถ้าคุณกับเขาเคยดีลกัน แล้วก็มองว่าณตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าเสียดายกับความเป็นคุณกับตัวของคุณอยู่อะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยว่าความรู้สึกนะคะที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ มีไพ่3ไม้เท้านะคะ 10เหรียญ มีไพ่9เหรียญค่ะ มันขออีก1ใบนะคะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ มีไพ่7ถ้วยนะคะ 3ไม้เท้า 10เหรียญ 9เหรียญ แล้วก็7ถ้วยนะคะ มันมองว่าความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้นะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เขาสามารถที่จะพูดคุยเกี่ยวกับแผนมุมมองต่างๆในอนาคตนะคะได้นะ คือสามารถพูดคุยถึงแผนอนาคตในระยะยาวกับคุณได้ในเรื่องบางเรื่องมีทัศนคติมีมุมมองที่กว้างไกลนะคะ แล้วก็คุณให้ฟีลลิ่งความอบอุ่นนะ หรือว่าเติมเต็มเรื่องราวบางเรื่องให้กับเขาได้นะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ไม่ต้องพึ่งพาใครอะ เหมือนประมาณว่าสามารถทำนู่นทำนี่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ ความมั่นใจหรือว่าสิ่งต่างๆที่คุณเป็นนะคะเขามองว่าจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้ต้องการในเรื่องของความรักด้วยซ้ำหรือว่าคุณก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบ 100% อะนะแล้วก็มีไพ่7ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะมนว่าเขาอาจจะมองเห็นว่าคุณมีช้อยนะคะมีตัวเลือกหรือมีโอกาสทางความรักที่ค่อนข้างเยอะหรือว่าตัวเขาก็อาจจะมองคุณเป็นโอกาสทางความรักเป็นช้อยเป็นตัวเลือกหนึ่งในนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงนะ คนที่จะทักคุณมาใน 72 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงคะชาวธาตุไฟ มีไพ่ The Sun นะคะขึ้นมานะ มีไพ่8ดาบค่ะ มีไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วยนะคะมนมองว่าคนคนนี้นะเขารู้สึกว่าตัวคุณตัวเขามีอะไรบางอย่างที่คลิก ซึ่งกันและกันนะคะ แต่ก็ยังมีในเรื่องของเงื่อนไขข้อจำกัดอะไรบางอย่างอยู่เนาะ มันเหมือนกับ อาจจะด้วยปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มีนะคะ แล้วก็ หลายคนในที่นี้นะมนว่าคุณมีความสดใส มีความร่าเริง เป็นพลังงานบวกให้กับหลายๆคนได้นะคะ รวมถึง ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีจุดโฟกัสอะค่ะในเรื่องราวของตัวเอง หลายคนอาจจะมีแผนในการที่จะศึกษาต่อหรือว่า ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องราวที่ตัวคุณสนใจนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยก็ได้นะ มาเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่า หลังจากนี้นะคนคนนี้นะคะ เขาจะมีการ take action อะไรนะคะ มีไพ่ The Moon นะคะขึ้นมานะ มีไพ่10ไม้เท้านะคะ มีไพ่5ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่4ดาบนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะมนมองว่าหลังจากเนี้ยค่ะ คือณความรู้สึกเขาตอนนี้เขามีความวิตกกังวลมากๆเกี่ยวกับเรื่องราว ของชาวธาตุไฟนะ เหมือนกับคนที่เสียดายเรื่องเสียดายโอกาสเสียดายอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เขาจะฟื้นฟูตัวเองให้แข็งแรงขึ้น แล้วมนรู้สึกว่าเขาจะมาพยายามกับความสัมพันธ์นี้ หลังจากที่เขาน่าจะพักเบรกไปอะนะ แล้วก็ เยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วอะนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้ถ้ามันต้องหายไปจากชีวิตของเขาอะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความวิตกกังวลเกิดขึ้นมาเนาะ มันเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเขาจะพยายามอะไรมากๆเลยนะคะ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้นด้วยนะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยเกี่ยวกับการ take action ของเขานะคะ มีไพ่สองไม้เท้านะคะ มีไพ่ The Hanged One The Hangman นะคะ แล้วก็มีไพ่10ถ้วย มันขออีกหนึ่งใบนะคะ Knight of Wands นะคะ คิดว่าการ take action หลังจากนี้มันจะไม่ได้เป็นการรีบร้อน มันมีช่วงพัก ช่วงเบรก มีการชะลอ ไม่ได้รีบเร่งไปนะคะ เป็นการมองในระยะยาวมากกว่า เป็นการ plan ในระยะยาวมากกว่านะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นจุดสนใจเนาะ หรือว่าสิ่งที่คุณกับเขาอะค่ะมีความสนใจร่วมกัน อาจจะมีการได้พูดคุยกันในสิ่งนั้น แล้วก็มีไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ เห็นถึงพลังงานความอบอุ่น ความสุขอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาน่าจะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับคุณนะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะคะ หลังการ take action จะเป็นอย่างไรนะคะมีไพ่10ดาบนะคะ มีไพ่1ถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Lovers นะคะ มนรู้สึกว่านะคะ หลายคนนะ ก็ยังมีการเปิดโอกาสให้เป็นช้อยเป็นตัวเลือกซึ่งกันและกันนะคะ น่าจะมีการให้โอกาสนะคะ แล้วก็ทำตามความรู้สึก ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ Emotion ขึ้นมาถึง2ใบเลย 2ใบอะนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะได้รู้สึกอะไรบางอย่างแหละ หลังจากที่เขามีการ take action มาถึงตัวคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีการที่เราจะทำตามไปตามความรู้สึกของตัวเราเอง อาจจะเปิดโอกาสในความสัมพันธ์เป็นต้นนะ แต่ก็ต้องบอกว่าอีกหลายคนนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนทางเลือกนะคะ ที่คุณอาจจะเลือกระหว่างการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้ หรือว่าเป็นช้อยเป็นทางเลือกใหม่ๆก็ได้นะคะ คือมันเหมือนการที่เราให้อิสระกับตัวเอง แล้วก็การจบสิ้นกับอะไรบางอย่างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง Page of Earth นะคะ เด็กถือเหรียญ ขอดูเอาคำเพิ่มเติมนะคะ Page of Air คือมีเด็กถือเหรียญ เด็กถือดาบนะคะ แล้วก็ The Star นะคะ มนว่าแนวโน้มนะ มันจะมีสถานการณ์หลายอย่างที่อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด หรือว่ามันทำให้คุณต้องคิดวิเคราะห์เยอะขึ้น ช่วงเวลานี้อาจจะต้องเป็นการเตรียมความพร้อมตัวเองให้แข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็มีความหวังอะไรใหม่ๆ ทำตัวเองให้แข็งแรงฟื้นฟูจากอาการเจ็บ หรือว่าสิ่งที่มันทำให้เราต้องมาเยียวยาหัวจิตหัวใจอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ มีไพ่ The High Priestess ขึ้นมานะคะ มีไพ่ Release ค่ะ มีอะไรอีก แล้วก็ Seven of Fire นะคะ มีไพ่7ไม้เท้าขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ อยากให้คุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะ ในเรื่องของการกระทำแล้วก็ความคิดอะไรต่างๆนะคะ ความท้าทายปัญหาอุปสรรคอาจจะมีเข้ามาในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ แต่ให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง หรือว่าสิ่งที่ออกมาจากข้างในของตัวคุณนะคะ เรารู้สึกว่ามันจะเป็นแนวทางที่ทำให้คุณผ่านพ้นจุดนี้ไปได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรอีกนะ มีไพ่สี่เหรียญนะคะ มีไพ่1ดาบนะ มันขออีก1ใบนะคะ แล้วก็มีไพ่ The World นะคะขึ้นมานะ รู้สึกว่านะคะอยากให้คุณมีเป้าหมายแหละในเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีพลังงานในการที่เราจะไปทำกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนาะ ให้ celebrate ให้เฉลิมฉลองให้ได้อย่างที่เราตั้งใจนะคะ สิ่งต่างๆนะคะที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีการปรับตัวเกิดขึ้นเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ไหนมันไม่ได้ดั่งใจค่ะ อาจจะต้องมีการสื่อสารกันมากขึ้น หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ control ให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะ ก็ช่วงเวลานี้อาจจะต้องพิจารณาหลายสิ่งหลายอย่างอย่างรอบคอบมากๆนะคะ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ ว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวราศีธนูนะคะ ธนูมาซ้ำนะเนี่ย มีชาวราศีกุมนะคะ มีธนูอีกแล้ว แล้วก็ชาวราศีมังกร มันขออีกหนึ่งราศี กุมมาซ้ำจ้า แล้วก็ชาวราศีพฤษภนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้เนาะ ขอให้เป็นพลังงานบวกๆสำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าส่วนไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ